คุณแม่ติดตม.ที่ฮ่องกงนะคะ
นี่เลยคะ
ตอนนี้เราอยู่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์
ที่แลนด์ของฮ่องกงนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าใครหลงเข้ามาเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับเจ็บตัวแน่นอน
พร้อมลุยไหม ลุย
น้องปิงครั้งแรกของเชอรีนแล้วก็ซันชาย
ไม่เหนื่อยเลยเนาะ สนุกไหม สนุกนะ
ตอนนี้คุณแม่ติดตม.ที่ฮ่องกงนะคะ
และแล้วนะคะก็เข้าสู่วันที่ 7 นะ วันนี้เป็นวันที่จะต้องขึ้นรถไฟเพื่อข้ามมาที่ฮ่องกง แล้วก็จะต้องผ่านด่านตม.เพื่อเข้าสู่ฮ่องกง ตอนแรกนะก็เข้าไปกันเป็นครอบครัวนะคะ อ้าวทำไมอยู่ดีเขาเรียกให้เราฉีกไปอีกเส้นทางหนึ่งนี่เราติดตม.หรอ นี่ประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะ ส่วนเชียงก็ผ่านไปได้ แต่ทำไมเราถึงโดนแยกออกไปล่ะทำไมเรามีอะไรที่แบบว่าจะต้องติดหรออะไรเงี้ย ก็ตื่นเต้นมากๆเลย เข้าไปกับน้องซันชาย สรุปแล้วก็ผู้หญิงร่วมทริปพวกเรานะคะ ก็คือโดนกันหมดยกเว้นพี่แกม <laughs> เราก็เอ๊ะทำไมนะทำไมเราเหมือนคนแบบเข้ามาทำงานหรอ หรือว่าเราเข้าจีนมา แล้วเรามาต่อที่ฮ่องกงอะไรเงี้ย เหมือนเราหนีมาหรออะไรเงี้ย ก็จินตนาการไปต่างๆ นานาเดากันไปต่างๆ นานาเลยนะ สรุปแล้วนะคะ มารู้ที่หลังนะ หลังจากที่กลับมาประเทศไทยแล้วนะคะ คนที่อายุน้อยกว่า 40อ่ะ เป็นผู้หญิงไทยโดนทุกคน เพราะก่อนหน้านี้ก็คือมีคนไทยมาทำงานที่นี่แบบลักลอบเข้ามาทำงานโดยผิดกฎหมายเยอะมากนะคะ เขาก็เลยป้องกันไว้นะ ก็โดนซักแบบเยอะมากเลย ขอที่อยู่ที่ฮ่องกงได้ไหม ขอตั๋วดิสนีย์ได้ไหม มีไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเขาค่อนข้างจะดูแบบเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินขามาขากลับโหสอบเข้มกันเลยทีเดียว เหมือนเราเป็นผู้ต้องหากันเลยเนาะ แต่สุดท้ายนะคะ เราก็ออกมาได้ค่ะ <laughs> ก็ถือเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะคะ ในการติดตม.นะคะ
พอข้ามด่านฮ่องกงมาได้เราก็เดินทางมาเพื่อเข้าโรงแรมกันเลย ก่อนหน้านี้เราค่อนข้างจะเหนื่อย เพราะตั้งแต่เช้าเดินทางมาเพื่อขึ้นรถไฟความเร็วแล้วมาต่อรถไฟอีก ด้วยความที่มีเด็กเล็กและต้องเดินทางเยอะมาก แม่กับป๊าเหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากค่ะ น้องเชอก็ป่วนค่ะเดินไปทั่วเลยค่ะ แต่เชอก็ถือว่าอึดมากเลยนะ เพราะเดินเยอะมากเหมือนกัน แต่เชอก็ไม่ยอมให้ป๊าอุ้มนะ เพราะน้องเชออยากโตเป็นสาวแล้ว
อร่อยยัง
อร่อย
สั่นแล้วเนี่ย
เหรอค่ะสั่น ใจมันสู้อ่ะ
ใจหนูมันสู้
ปกติให้อุ้มนี่ไม่ให้อุ้มเลย
วันนี้ไม่ให้อุ้ม
เป็นไงคะลูกสาวโตเป็นสาวแล้ว ไม่ให้อุ้มแล้ว
เก่งมากลูก
เขาเล่นได้แต่ว่า
ปลากระป๋อง นึกว่าปลากระป๋อง
แววมันออกตั้งแต่เด็กดูดิ
เชลีน ไหนเชลีน
ดูดูไปอ๋อรอก็รอก็ติดค่ะ มามีไปนั่งตรงกลางได้ไหม ได้ไหมให้ไหม
เนี่ย ดันมี
ให้เหรอ
ตอนนี้เรานั่งใต้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะ
เนี่ย
แบ่งให้ด้วย
จริงๆ
น่ารักไหม
เราวิ่ง
น่ารักหลานนี้น่ารัก
รถไฟ รถไฟ รถไฟที่ห้องไหน Hong Kong รถไฟที่ Hong Kong คนเยอะเลยดูดิ เยอะไหมชลีน คนเยอะมากเลย แน่นเลย แน่นเลยใช่ไหม ใช่ไหม เย่ไหนเย่ เย่
วันนี้มีหนุ่มมาร่วมทริปด้วยค่ะ และดูหนุ่มจะติดใจน้องเชอซะด้วยสิเสน่ห์แรงไม่เบาเลยนะ
เชลีน เหรอเดินกับเพื่อนได้แล้วโตแล้ว เดินกับเพื่อนได้แล้วโตแล้ว เราไม่เดินกับปลาม้าเหรอ
โตแล้ว
อะไรนะ ต้องมีป้าม้าไหม ไม่จูงมือแน่นจังเลยอ่ะเชลีน เลือกขำ
ตอนนี้เรามาถึง Hong Kong แล้วนะคะ
ถอดรองเท้าค่ะ
นี่เรานอนกัน ห้องเดียวเลยเรานอนกัน
ใช่นอนกันห้อง
ไม่ใช่แหละ
8 คนจริงๆเราก็จะ
แล้วตอนนี้ทุกคนไม่ยอมถอดรองเท้า คนนี้ก็เลยจัดการบอก
ฉี่ไหม
นะ
ไม่ไหวแล้ว
เป็นไงคะ เป็นไงคะ ได้กินแล้วนะ
แบงค์ขอแล้ว
ได้กินแล้วนะเป็นไงคะแม่ มี
สนุกค่ะทริปเนี้ยชอบ ชอบความ
ยายนะคะ
ยายไม่น่าจะนอนกับพี่เอ็ม
เป็นไงคะอาจารย์
เหนื่อยมาก
อาบน้ำในอ่างอาบน้ำ
ลมแล้วเนี่ย
หนุกเปล่าหนุกเปล่า
หนุกมาก
อาจารย์น้ำตาลตก โอ้ย น่ารั
นี่เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยเชลีนถอดรองเท้าคนเดียวเลยเหรอ
ก
ทำไมถอดรองเท้าเองอ่ะ
ทำไมถึงถอดรองเท้าเอง เพราะอะไรอ่ะ
ไม่ถอด
ยาวใช่ไหม
มันจะไม่ลงแล้ว
เหนื่อยไหม เชอ
ไปกินร้านพี่แกมปะล่ะ
เหนื่อยไหม
ไม่รู้ว่ามันพี่เห็นตรง
เหนื่อยแล้วหมดแรงยัง
เอาไปแล้วนะ
หมดแรง
แล้ว
แค่พูดก็หมดแรง
ไปกินข้าวแล้วเดี๋ยว
วิ่งกันใหญ่เลยดูดิ คนอย่างเยอะ
กำลังจะเข้าไปในดิสนีย์แลนด์นะคะแล้วดู คือเนี่ยท่าเนี้ยอยู่7 วันละ นี่เลยคะ
ตอนนี้เราอยู่ Hong Kong ดิสนีย์แลนด์
และเราก็ไม่พลาดที่จะแวะเที่ยว Hong Kong ดิสนีย์แลนด์กันนะคะ ถ้าไม่มาที่นี่ก็เหมือนมาไม่ถึง ที่นี่เหมือนเข้ามาสู่ในโลกของเทพนิยาย ทุกคนดูตื่นตาตื่นใจมากๆเลย เพราะจะเป็นตัวการ์ตูนทั้งหมด มีทั้งตัวที่เป็นการ์ตูนดิสนีย์ แถมเครื่องเล่นก็มีทั้งที่เป็นส่วนของเด็กเล็ก แล้วก็ส่วนของผู้ใหญ่ ทุกคนเล่นกันอย่างสนุกสนานตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ
มีทำอะไรคะ
จะดูอันนี้ให้เชอ แม่ซื้อแว่นแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอานี้ไปให้ชลี
น่ารัก
ตื่นเต้นจังเลยชลีนจะตื่นเต้นไหมนะ น่ารักเนาะชลี ป้า ชลีขอบคุณค่ะหมอมีก่อนนะขอบคุณเลย
ดีนะ ดีนะป้าไม่กดซื้อด้วย
หนูต้องตั้งตรงๆนะลูกอย่าเอียงนะคะ ตั้งตรงๆนะลูก เก่งมากเลย
สองคนนี้อะไรกันเนี่ยฮะ เซลีน โอ้ยสวีทหวานแหวว
มาดูขบวนพาเหรดกันนะคะ
แลนด์ของ Hong Kong นะครับต้องบอกเลยว่าถ้าใครหลงเข้ามาเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับเจ็บตัวแน่นอนค่าบัตรนี่ถูกมาก 2-3 พันบาทแต่เข้ามานี่คือเตรียมละลายซับนะครับเพราะว่าไส้กรอกอันนึงเนี่ย300น้ำขวดนึงเนี่ย150ถ้าตามกลยุทธ์นะคือเขาล่อค่าบัตรเนี่ยไม่ต้องแพงมากเพื่อล่อให้คนเข้ามาแล้วก็มาละลายซับค่าบัตร 3,000 นะแต่ตอนนี้เราจ่ายเป็นหมื่นแล้วเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นของเล่นลูกไม่ว่าจะเป็นของฝากของใช้ต่างๆเนี่ยโคตรแพงอ่ะนะแต่ว่า มันก็คุ้มค่าเพราะเราได้เก็บประสบการณ์นะครับดิสนีย์แลนด์เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่จินตนาการในด้านของการทำตัวการ์ตูนที่ให้มันเหมือนจริงสัมพันธ์กับชีวิตผู้คนนะครับแล้วก็เอาดิสนีย์แลนด์เนี่ยมาเป็นดินแดนแห่งจินตนาการความฝันที่เป็นจริงอ่ะหลายๆคนเนี่ยมาแล้วอยากเจอนะครับอย่างแบบมิกกี้เมาส์อย่างเงี้ยอย่างหมีพูห์อย่างเงี้ยหรือไม่ล่าสุดก็ไปซื้อมาเวลมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแบบสไปเดอร์แมนตัว อะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้แบบเราได้แบบเจอตัวจริงๆนะครับตัวเป็นๆฉะนั้นเนี่ยใครที่มาดิสนีย์แลนด์อันดับแรกคือเผื่อใจไว้เลยนะครับว่าคุณจ่ายค่าบัตร 3,000 แต่คุณเนี่ยน่าจะหมดในเนี่ยเป็นหมื่นต่อคนนะผมว่านะฉะนั้น ทุกอย่างคิดเป็นเงินหมดเลยนะครับอันนี้คือกลยุทธ์ของการทำแลนด์มาร์คที่นี่ของฮ่องกงนะครับใครที่แบบมาเที่ยวดิสนีย์แลนด์ก็ทำใจไว้นะครับ
ตอนนี้เรากำลังล่องเรือกันนะคะ อยู่ในเมืองแห่งเทพนิยายชลีนยิ้มหวาน พร้อมลุยไหม ลุย
ลงเรือแล้ว มา
ว้าว
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นก่อน
เชอเอลซ่า เอลซ่า
แม่ปายกับป๊านะคะ ก็พาน้องเชอน้องชายเที่ยวเล่นเครื่องเล่นเด็กๆ ก็สนุกไปอีกแบบนึง น้องเชอดูแล้วก็เล่นเครื่องเล่นอย่างสนุกสนานตาไม่กระพริบเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรแบบที่ไม่เคยเห็นแล้วก็ดูตื่นตาตื่นใจมากๆนะคะ มีทั้งมิกกี้เมาส์ วอลต์ดิสนีย์ กูฟี่ แล้วก็ท่องโลกวินนี่เดอะพูห์และผองเพื่อนสนุกมากๆเลย
ยิงเลยยิงเลย ยิงเลยยิง มองไม่เห็น
กายกลัว
ฝนตก
หมดแล้วอ่ะ
รีบพี่หมีนอนอยู่ อ่า
และยังได้ไปดูละครเวทีของวอลต์ดิสนีย์ก็สนุกไม่เบาเลยค่ะ แต่เชอรีนไม่ชอบ แล้วก็กลัวเสียงดังแล้วก็มืดมากๆเลย สงสัยต้องรอโตอีกนิดนึง
一齊打開本書啊！哇，好神奇啊！
好呢邊啊，老友。
<laughs> 我哋再去揾多啲下。
你周圍望下，我哋呢度邊度有船啊？啊，激氣啊！成個心。
Give me the secret man cub. Just tell me what to do. Give me.
Where they walk, up where they live,
อะไรนะคะ
up where they stay all day in the sun, wondering.
บ๊ายบาย มาใหม่นะ มาใหม่นะ ชาชาชา ชาลีชาลีไม่เห็น
離開旋轉木馬時，請小心腳步。請各位坐好，並抓緊扶手。離開旋轉木馬時，
ชา หนุกไหม
請小心您的腳步。
หนุกไหม จบรอบ
เชลีนเอาอีก
จะเลี้ยวอีก
เชลีนเอาอีกเหรอ
ต้องไปต่อคิว
แรกเหมือนจะร้องไห้เว้ยพี่แก
เหมือนเออนึกว่ากลัว
มันดูเหมือนกลัวแต่เราบอกว่าให้ bye bye อี bye bye อีแล้วรอดูอีรอดูอีพูดอย่างเงี้ย
พี่ก็เอ๊ะเขาจะเบะเขาจะเบะหรือเขาจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ
จะเบะ
สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกไหมคะเอาอีกไหมเอาอีกไหม <laughs> ฮึบไว้อยู่เหรอ
ชลีนมามีอยู่นี่ชลีนจ้าเอ๋
เชลีน นี่เราอยู่ที่ ดิสนีย์แลนด์ถ้าเชลีนหยิบอันไหนแล้วเชลีนอยากได้ปาจะซื้อให้อันหนึ่ง เอาไม่เอา เอาเหรอ เอาไหม เชลีนอยากได้อันไหน เดี๋ยวเชลีนไปเดินดูโอเคไหม
มาถึงช่วงเย็นด้วยความที่น้องเชอน่ารักมากๆ เดินซื้อของไม่กล้าเลือกอะไรเลยแหละ หยิบนู่นนี่นั่นออกมาแล้วก็วางกลับเข้าที่เดิม ป๊าป๊าก็เลยอยากให้ของเป็นรางวัลน้องเชอหนึ่งอย่าง ให้น้องเชอเลือกอะไรก็ได้ในนี้หนึ่งอย่างนะคะ น้องเชอก็เลือกไม่ได้สักที ครึ่งชั่วโมงก็แล้ว 45 นาทีก็แล้วสุดท้ายนะคะ ป๊าก็เลยต้องเลือกให้น้องเชอไปเลยนะคะ เป็นตุ๊กตาหมีเหมือนกระเป๋าแล้วก็มารู้ที่หลังว่ามันคือหมอนรองคอด้วย โอ้โห คนที่ชอบก็คือป๊าป๊านั่นแหละไม่ใช่ลูก น่ารักมากๆ ส่วนแม่นะคะ ก็ได้แว่นตาของมาเวลไปเก๋ๆไม่เบาเลยล่ะค่ะ
เชออยากได้อันไหน อยากได้อันนี้เลยเหรอ อันไหนตัวนี้เหรอ มันใหญ่มากเลยเอากลับบ้านไม่ได้ ดูดิตัวนี้เลยเหรอ
นี่เอากลับบ้านไม่ได้
ไหนเธออยากได้ตัวไหน
ฉันจะกลับบ้านแล้ว
ไม่เอาเลยเหรอ ไม่เอาอะไรเลยเหรอ
ฉันจะกลับบ้านแล้ว
เธอเป็นคนน่ารักมากเลยอ่ะ หยิบไปแล้วก็ไม่เอาเนาะ หยิบแล้วก็วางคืนวาง
ฉันจะกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน เอาไหมตัวเนี้ย
ไม่เอา
เอาสิ ไม่เอาเหรอ เอาไหม
จะเอาไว้ที่บ้านนะ
ได้ อ่ะ ป้าซื้อให้ ป้าซื้อให้เอาไหม
ไม่
เอาไหม
เอา
เอาหรือไม่เอา เอานะ โอเค ได้แล้วหนึ่งตัว เย้ เจลินเลือกเยอะ เจลินเป็นเด็กน่ารัก เวลาซื้อของเจลินจะไม่ขออะไรเลยเนาะ ใช่ไหม เจลินอยากได้เชลินก็ไม่กล้า ใช่ไหม วันนี้มาให้ของเชลินเป็นรางวัล เป็นพี่หมี ใช่ ให้รางวัลเชลิน เพราะเชลินวันนี้น่ารักมากเลย
มากเลย
ใช่ เชลินจะไม่เป็นคนที่ไม่ขออะไรเลยใช่ไหม ใช่ แล้วเป็นเด็กดี
นี่กลับมาด้วย
นี่มีกระเป๋าด้วย แล้วเชลินก็สะพายกระเป๋าพี่หมี น่ารักไหม สะพายไม่ได้มันหัว น่ารักไหมลูก
ข้าฝ่ามือ
ลา ดีจังเลย น่ารักมากเลยเนาะ
ฉันจะเอากลับบ้าน
เวลา
ค่ะ
ชอบไหม
ชอบ น้อย น้อย เธอ ไอ้ยาผิด
ได้เลยไหม
น้อยเธอ เอ๊ะยาผิดน้อยเธอ
<laughs>
น้อยเธอต้องเอาด้วย
ลา นะ โอเคนะ ได้แล้ว เย้
เดี๋ยว
ดีใจ
น้อยเธอจับ
ใช่ไหม ดีใจเลยใช่ไหม
น้อยเธอจับหู
ใช่ไหม
น้อยเธอจับหู
ดีใจร้องเย่นะเย่
น้อยเธอจับหูก็ได้
ใช่ไหม
อันนี้ขอเท
โอเค บ๊ายบายก่อน
อันนี้ขอน้อยใจ
บายบายกัน
ของน้องชายอยู่ไหนอะ
ของน้องชายอยู่ไหนนี่เชลินจะเป็นคนที่ห่วงน้องด้วยห่วงทุกคนเลยว่าทุกคนจะได้กินหรือยังจะได้ของหรือยังใช่ไหม น่ารักมากๆโอ้ นะอ่ะบายบายกล้องก่อน บายบาย เชอ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ Hong Kong นี่กำลังจะขึ้นกระเช้านี่ขึ้นกระเช้าใช่ไหม ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น เจลิน ขึ้นรถแล้ว ขึ้นกระเช้าแล้ว ว้าว
จะรีบนั่งกระจกครั้งแรกปะนั่งกระเช้าครั้งแรกใช่ไหม
นี่กระเช้าเห็นไหมเนี่ย ฮะ ดู น้องชาย
เดี๋ยวก็ออกไป
ใช่ใช่
น้องปิงครั้งแรกของเชอรีนแล้วก็ซันชาย
มาแล้ว
โกงไหมโกงไหม
เจียวไหวไหม
ดูข้างล่าง
อย่าเดินบนยอดไม้เห็นไหม
ว้าว สูงไหมชลิน
เร็ว
ชอบ
เอ็มกลัวเหรอ
ชอบไหมชลินชอบไหม
ถ้าเป็นกระจก
เฮ้ย
เวลาผ่าน
ถุงเท้าไปเอาถุงเท้าน้องมาได้ไง
อ้าว
นี่ เจเดน ถ่ายรูปกับเชลีนไหม นี่ยิ้มหล่อเลย หล่อเลย เจเดนหล่อไหม
พี่เจเดนหล่อให้ไหมหล่อไหมคะ
หล่อไหม
หัวยุ่งก็ช่างมัน
นี่เดินรอบแรกเราจะได้100 ล้าน ถ้าเดินจากข้างล่างจะได้1,000 ล้าน จับมือนะไป เนี่ยเอาให้ถึงข้างบนนั่นน่ะอีกนิดเดียวจะถึงแล้วไป ใช่เจเดินเองได้ เร็ว โอ้โห เก่งมาก อันนี้ยกมือไหว้ ยกมือไหว้ เซริน ผู้พิชิตยอดเขา278ขั้น
แต่ค่ะ
โอ้โหเดินขึ้นมาเองเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลยเหรอเก่งจังเลยทำไมเชลินเก่งจังเลยไม่เหนื่อยเลยเนาะ สนุกไหม สนุกนะ
และแล้วเราก็จบ EP ทริปจีนฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สนุกสนานกันไหมคะทุกคน ทริปจีนครั้งนี้ไปสนุกมาก ปัญหาอุปสรรคทุกอย่าง มันกลายเป็นความสนุกทั้งหมดเลย อย่าเรียกว่าเป็นอุปสรรคเลย เรียกว่าเป็นความทุลักทุเลของคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกแล้วพาไปเที่ยวต่างประเทศเนาะ เผอิญเป็นลูกเล็กด้วย จะค่อนข้างกังวลแล้วก็กลัวลูกจะไม่สะดวกสบาย กลัวลูกอันตรายอะไรต่างๆนะคะ ก็คือจะต้องคอยโฟกัสลูกอย่างเดียวเลย ก็เลยลืมโฟกัสเรื่องความกลัวของตัวเองไปสำหรับไปรู้สึกว่าสนุกมาก วันเกิดว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทริปสถานที่ร้านอาหารอะไรทุกอย่างคือ perfect หมดเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ไปลองแบบนี้กันนะ <laughs> มีลูกเล็กๆนะคะ ลองพาลูกไปเที่ยวดูนะคะ แล้วคุณจะเห็นครบทุกรสชาติ แล้วมันก็จะเป็นความสนุกแล้วก็ประทับใจไปอีกแบบนึง เราได้ไปเที่ยวกันแบบครอบครัว แล้วก็เจอเพื่อนร่วมทริปที่แบบทุกอย่างลงตัวหมดเลยนะ อาหารก็ดีที่จีนนี่คืออาหารดีเวอร์วังมากทุกมื้อนะคะ ดีทุกที่กินชานมทุกวัน เราสามารถให้นมลูกทุกที่ได้เลยนะคะ ถึงแม้ไปจะให้จากอกตัวเองนะคะ อยู่กับปัจจุบันจริงๆ จะเกิดอะไรขึ้นแก้ปัญหาตามนั้นเลย เป็นทริปแบบนี้จริงๆนะ เพราะว่าเราไม่สามารถเดาได้เลยสำหรับเด็กเล็กๆนะคะ ว่าเขาจะต้องการอะไรยังไงตอนไหนเมื่อไหร่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจริงๆ แล้วมันคือความสนุกอีกแบบนึงอะที่แบบเฮ้ยมันไม่ต้องตามแผนทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย ขึ้นแท็กซี่อ่ะแท็กซี่พาหลงอ่ะลงแล้วขึ้นใหม่ อยากให้ทุกคนลองดูกันนะคะ คือเราอาจจะ plan มาคร่าวๆว่าเราจะไปไหนวันไหนอะไรยังไง เราก็แค่ทำตาม plan คร่าวๆของเราไป นอกนั้นก็คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วคือความลงตัวสุดยอดเลยจริงๆนะคะ แล้วพอมาถึงฮ่องกงอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงเพราะว่าเราอยู่จีนสักพักหนึ่งแล้วคือแบบอาหารดี ราคาไม่แพงแท็กซี่ราคาไม่แพงอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปข้ามไปฮ่องกงก็คือทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย คนก็จะอีกแบบหนึ่งอ่ะ คือจีนเขาก็จะมีอัธยาศัยยิ้มแย้ม ทุกอย่างดูคับแคบไปหมดเลย ประชากรเขาค่อนข้างเยอะ แล้วก็พื้นที่ที่สำหรับเหมือนเป็นพวกร้านอาหารอะไรเงี้ยก็เล็กมากๆเลยไม่เหมือนที่จีน ที่ฮ่องกงเขาก็เป็นเกาะเล็กๆ ค่าครองชีพเขาก็จะแพงมากๆด้วยความที่เขาเป็นเกาะใครที่จะมาทริปจีนฮ่องกงนะ มาฮ่องกงก่อนแล้วค่อยไปจีน มันก็สนุกดีที่แบบว่าได้อยู่กับเพื่อนๆ ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของแต่ละที่เนาะประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลอง ไปตามกันดูนะคะ สนุกมากจริงๆค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามชมเชอร์ชายแฟมิลี่นะคะ มาจนถึง EP ที่ 4 แล้วนะคะ คลิปไหนที่น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ